ย่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ จะนะครับ พี่ครับวันนี้น้องกวินมีของฝากจากเซเว่นมารีวิวอีกแล้วค่ะมันคือข้อทอ
โอ้อันนี้เป็นค้อนธอร์นี่ มา
ค้อนธอร์ย่อ
นี่มาพ่อกรจะดู นี่ค้อนของกวินกวินบอกว่าเป็นค้อนธอร์อันนี้นะครับเป็นสินค้าของค้อนทุบสัตว์น้อยแสนสนุกมีเสียงคละแบบ มีเสียงคละแบบยังไง คละแบบนี้ใช่ไหม คละแบบนี้ใช่ไหม คละแบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 แล้วมันคละแบบยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง มันมีช่องให้ใส่ถ่านด้วยขั้นแรกเราดึงนี้ออกก่อนนี่ดึงป้ายออกก่อนขั้นแรกเรามาเปิด ใส่ถ่านกัน นี่ใส่ถ่านหนึ่งก้อนอุ้ยไม่ใช่ใส่ก้อนเดียวเนี่ย
ใช่
มันใส่เข้าไปสองก้อน โหเปลืองดีแท้เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ อ๋อไม่ใช่ <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เขาบอกว่าเป็นค้อน ทุบ สัตว์น้อยแสนสนุกมีคราบแบบ เราจะมาดูว่ามันมีทั้งหมดกี่เสียง ไม่ใช่ เสียงนี้แน่นอน เสียงนี้ก็ไม่ใช่ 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 <laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตกทางนี้
<laughs> เราจะมานับก่อนว่าเป็นเสียงยังไงนี่เราจะมานับเสียงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ มีเสียงหมาด้วยฮะ โอ้นี่เสียงอะไร
เสียงหมา
หก นี่เสียงอะไร
เสียงลิง
เสียงแพะ
เสียงแพะ
7นี่เสียงอะไร เสียงกบ
เสียงกบ
8นี่เสียง
เสียงนก
เสียงนก9อันนี้เสียงดนตรี10นี่เสียงดนตรีเหมือนกัน11นี่ก็เสียงที่12ก็ท่ามาก นี่เสียงที่13นี่เสียงที่13นะครับ กล่อมกวินหลับเลย อันนี้เสียงที่14นี่เสียงที่14นะ15เสียงที่16เสียงที่17เสียงที่7เสียงที่18เสียงที่19 20ประมาณ20เสียง
น้องก็รีขอไปเล่นก่อนนะครับ